สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ logo เรืองแสงนะครับสำหรับโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็คือ Photoshop ซี เอส ห้า นะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็ไปดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับโอเคครับ ก็เมื่อคุณเปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้สร้างหน้ากระดาษ New ครับ ก็ผมจะตั้งประมาณนี้นะครับโอเค อ่าแล้วก็ได้กระดาษมาหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ให้คุณมาที่ตรงนี้ครับ คลิกขวาครับถ้าใครไม่ขึ้นนะคลิกขวาแล้วก็มาด้านล่างสุดนะเลือกอันด้านล่างสุด แล้วก็ คลิกขวาครับ อ่าแล้วมันก็จะขึ้น มาให้เราเลือกนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นก็มาที่สามเหลี่ยมนี้นะเนี่ยเนี่ย แล้วก็ไปเลือกอันนี้นะ add นะเอ้ยทั้งหมดนะครับ โอเคมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้คุณเลือกอันที่คุณคิดว่าสวยของคุณนะฮะ ผมเอาสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ก็ลากครับ อ่าเราก็จะได้ layer ของสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับนี่นะฮะ ให้ double click ครับ double click ตรง layer สามเหลี่ยมนะ แล้วก็ไปตั้งสีของมันเป็นสีขาวนะครับ อ่าแล้วก็ไปตั้งอันนี้ก็ตั้งของคุณนะฮะ ตั้งตามผมเลยก็ดีนะสวยดีนะครับ เอาที่คุณคิดว่าสวยของคุณนะฮะ อืมผมคิดว่าไหนดีวะ อ่าชอบแบบนี้นะครับ ผมจะตั้งประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้สามเหลี่ยมที่ มียังไงสีเหล็กนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้าง สัญลักษณ์ของเรานะจะเป็นตัวอังกฤษหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมจะใช้นี้นะฮะหรือว่า Pen Tool ก็ดีนะฮะ Pen Tool ก็ทำได้สวยนะผมใช้อันนี้แล้วกันเพราะว่าผมจะทำเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ขึ้นแบบผมเนี่ยให้คลิกขวาครับ เลือกอันที่สอง อ่า แล้วเราก็จะมาสร้างสัญลักษณ์กันเลยนะครับอันนี้ก็แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะ เอาตามแบบของคุณเลยก็ได้นะ จินตนาการของคุณเป็นยังไงนะครับอยากให้ logo ออกมาดูดียังไงก็ เออเอาหายเลย ก็ถ้าใครทำแล้วมันทำผิดเนี่ยสมมติผมทำปุ๊บเฮ้ยไม่สวยเลยอะให้กด Ctrl Z นะครับเพื่อเป็นการย้อนกลับนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ อ่าโอเคผมคิดว่าประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มาที่ลิงก์ด้านล่างนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้พูดผิดเลยมาที่ layer ด้านล่างด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกที่ layer via Color ครับ อ่าแล้วก็มันก็จะสร้าง layer ของเรานะ layer นี้ก็คือ layer ที่เราวาดเมื่อกี้แหละครับดึงไปดึงไปด้านบนสุดครับ แล้วก็ double click ตรง layer ที่เราไอสร้างเมื่อกี้นะฮะ ก็ตั้งสีเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมที่เราตั้งเหมือนตอนแรกเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะปรับเป็นศูนย์แล้วก็ อืมอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่าคุณคิดว่ายังไงสวยก็แล้วแต่คุณเลยนะผมคิดว่าอย่างเงี้ยสวยนะครับ ก็ปรับเงาของก็ได้นะปรับเงานี้หน่อยการทำเงาก็ช่วยได้นะช่วยให้ logo ของเราดูดีขึ้นมากเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าผมจะประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับนี่เราก็จะได้ logo ของเราแล้วนะฮะที่เราคิดเองนะครับ คิดเองทำเองนะฮะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าสีของ logo ของเราเนี่ยมันจะกลมกลืนกับพื้นหลังมากนะครับให้เรา ไปที่เนี่ยฮะพื้นหลังของเราว่าก็คือ layer อันด้านล่างสุดนะครับ double click ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะกดโอเคไปไม่ต้องสนใจนะฮะ แล้วก็ double click อีกรอบครับ อ่าแล้วก็ตั้งสีครับ สีอะไรก็ได้นะสีแดงสีอะไรนะแต่ผมเอาสีดำดีกว่านะเพราะว่าเป็นสี สีมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับ นี่เราก็จะได้นี้แล้วครับสวยขึ้นนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนสำคัญนะฮะก็คือการใส่แสงให้ logo นะครับ ถ้าใครหาโหลดอะไรไม่ได้ก็ไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description คลิปของผมเลยนะครับมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดแสงนะครับ กดมาปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นเว็บนี้มานะครับ ก็ให้คุณไปเลือกแสงอันนี้นะเนี่ย นี่นะครับแล้วก็ไปกด save เลยครับ อ่า save save เสร็จแล้วเนี่ยเอาไอไอที่คุณ save เนี่ยนะครับลากเข้า Photoshop เลย กดวางครับ ถ้า logo ไม่เอ้ยถ้าแสงไม่เห็นอะไรก็แสดงว่ามันทับอยู่นะฮะ กดถูกก่อนนะครับแล้วก็ลากลาก layer อ่าแสงนะครับขึ้นบนสุดนะฮะ นี่มันก็จะทับนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสีดำนะครับเราจะตัดสีดำด้วยการ ย้อนแสงนะเอ้ยย้อนสีอะไรเนี่ยนะครับ ก็เลือกครับเลือกอันไหนก็ได้นะผมจะเลือกเป็นอ่าสกรีนนะฮะ นี่เลือกอันไหนก็ได้นะลองอันนี้ก็ได้นะครับมันก็ทับได้เหมือนกันนะ แต่ละอย่างมันก็จะแตกต่างกันไปนะลองเลือกสักอันแต่ผมแนะนำให้เป็น สกรีนดีกว่าครับ แล้วก็ให้ไปตรงนี้ครับ นี่แล้วก็สามารถลากแสงของเราได้แล้วนะครับ แล้วก็จัดนะครับเอาที่คุณคิดว่าสวยของคุณนะครับ อ่า แล้วก็มันมีอันเดียวอะทำยังไงนะครับ เราไม่ต้องไปเอาอีกนะครับ ให้เราทำการอ่ะ สร้างอันนี้เอ้ยสร้างอ่ะ layer ของไอ้แสงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ มีสองวิธีนะก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือลากให้มันเนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันก็จะได้สองอันนะฮะทีที่สองก็คือคลิกขวาครับ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มอ่า layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะไม่พอใจเอาอีกครับ เอาที่คุณสบายใจมากที่สุด ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันนะ กี่อันไม่รู้นะไม่ได้นับนะครับ ก็ลากมาเลยครับ ลากแล้วก็ใส่เลยนะครับ ใส่ตามผมก็ดีนะมันจะ ดูดีกว่า นะครับหรือว่าลองใส่มั่วๆเองก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็ต้องกดถูกนะเมื่อคุณพอใจนะครับอันนี้บ้างนะครับ ใจเย็นนะค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็สวยเองนะครับ การทำ logo แบบนี้เนี่ยมันอยู่ที่จินตนาการของเราครับ ที่เราเป็นคนแบบคิดแนวเองว่าจะทำยังไงยังไงอะไรนะครับ อืมแล้วก็ผมก็ได้ใส่แสงเกือบจะเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับวิธีการใส่แสงด้านในอ่าสามเหลี่ยมนี้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใส่ทับไอ้เนี่ยนะฮะ ผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ครับ คัดลอกก่อนนะครับหนึ่งอันนะฮะเอาที่เราคัดลอกเนี่ยนะครับเมื่อกี้นะครับลาก layer ลากลงมาครับให้มันทับสามเหลี่ยมครับ เนี่ยให้มันทับไอ้ layer สามเหลี่ยมนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไอ้แสงของเราเนี่ยมันก็จะไปทับอันนี้นะฮะ เนี่ยที่ผมปิดตานะครับ มันก็จะทำมันก็จะดูดีขึ้นนะฮะ ก็ลากมาเลยครับ นี่มันก็สังเกตได้เลยว่ามันจะจะทับนะฮะ ถ้าเราเอาใส่ด้านบนมันก็จะทับอันด้านบนอีกนะครับ อืมประมาณนี้แล้วกัน คัดลอกอีกครับ อ่า logo เรืองแสงของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย นะฮะแสงก็จะสวยขึ้นนะฮะดูเหมือนแบบ ยังไงอะเหมือนยานอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคขอบคุณมากนะครับ ก็ใครที่ทำไม่ได้ก็พยายามต่อไปนะ ขอให้ทำได้เร็วๆนะครับ ผมก็ สอนได้แค่นี้แหละครับ โอเคครับ บ๊ายบาย